ครั้งนี้เนี่ยไปเป็นโปรเจกต์พิเศษเขาจะให้ศรราม น้ำเพชรนะ featuring กับวงเดอะลูจะมีคุณเป้วงไมล์เนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ ก็เป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึง แต่ว่าก็มันก็ทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในวงการบันเทิงนะคะ ก็ต้องขอบคุณคนคิด ขอบคุณศรรามที่เราจะเห็นเสมอว่าศรราม น้ำเพชรเนี่ยไม่ได้อยู่ในแวดวงของลิเกอย่างเดียว เขาก็พยายามจะเดินสายไปทำนู่นทำนี่ ก็เห็นถึงการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงรวมไปจนถึงการบริหารวงคณะลิเกของเขาดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาในวัฒนธรรมไทยๆที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเชยแน่นอนว่ามันก็ต้องสร้างแรงกระเพื่อมตลอดเวลาเพื่อที่จะให้คณะศรราม น้ำเพชรเนี่ยค่ะอยู่ในหัวใจคนเนาะอยู่นิ่งๆเล่นเดิมๆมันเอาไม่อยู่นะในยุคปัจจุบันที่โซเชียลมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคนมีทางเลือกมากมายเพราะฉะนั้นลิเกถ้าอยู่เดิมๆก็ไม่ได้และคำที่พี่ศรรามพูดเนี่ยมันชัดเจนที่สุดก็คือลิเกไม่ใช่ความโบราณซึ่งอันนี้พี่บอยว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้และทำให้ถึงก็คือการปรับตัวนั่นแหละเนาะเดี๋ยวรอดูว่าเพลงมันจะมายังไงและพี่บอยก็ชื่นชมน้องแบงค์ศรรามเสมอกับการที่ต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าคณะลิเกในวันที่คุณพ่อไม่อยู่แล้วตัวเองก็ยังเด็กในขณะเดียวกันก็ต้องต่อสู้กับคู่แข่งไม่ใช่คณะลิเกด้วยกันเท่านั้นต้องต่อสู้กับหมอลำต่อสู้กับลูกทุ่งต่อสู้กับโซเชียลเน็ตเวิร์กความบันเทิงในมือถือและต่อสู้กับเศรษฐกิจ